มาชมบอนไซสวนป่านะครับ ที่สวนแมกไม้บอนไซนะครับ ป่ารากเดียวแล้วก็ป่า หลายลำต้นนะครับ มาดูสวนป่านะครับ โอ้โหดูครับ นี่คือเพมหน้านะครับ โอ้เป็นชั้นเป็นอะไรสวยมากนะครับ ตอนผมมามันติดกันหมดนะครับ ไม่ได้แต่งตอนนี้ พอมาอีกครั้งก็สวยงามมากนะครับ สวนนี้ก็สวนแมกไม้บอนไซนะครับ อยู่ข้างสนามบินขอนแก่นนะครับ ดู สวยมากต้นนี้ เป็นเพมหน้านะคะนึกว่าเทียนทะเล นี่อีกต้นหนึ่ง นี่ก็ทำเป็นแบบ โอ้อันนี้น่าจะป่าน่าจะรากเดียวนะมีรากอากาศด้วยข้างใน นี่ เด่นมาก สวยครับ เนี่ยซอยพอทำเป็นชั้นๆแล้วมันก็ มีมิตินะครับมีมิติมันดู มันน่ามองนะมันสะดุดตา นะครับสองต้นต้นนี้ยังซอยไม่เสร็จ ต้นนี้ก็ กำลังทำ เป็นเพมหน้าเหมือนกันนะครับ สวยงาม นะครับป่าอีก อันนี้ก็เป็น ก่อหินนะคะจะเป็นป่าก็ยังไงอยู่ นี่ต้นนี้ป่าแน่นอนนะครับ ชาฮกเกี้ยนนะครับ ป่ารากเดียว สวยงามอีกต้นหนึ่งนะครับ นี่อันนี้ก็ป่าเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็น หมากเล็กหมากน้อยหรือมั่งคั่งนะครับนี่เป็นสวนป่าดู ป่าไหลนะครับ เป็นต้นเดียวนะแต่ว่าเอากิ่งยกขึ้นมาทำเป็นเหมือนหลายลำต้นนะครับ เหมือนไม้ล้มแล้วเขาก็พยายามยืดหาแสงประมาณนั้นนะครับ สวยมากต้นนี้ อีกป่าหนึ่ง นี่อีกป่าป่าชาฮกเกี้ยน ป่าชาฮกเกี้ยนใหญ่ๆสวยๆ อันนี้ป่า สวนปฏิพัฒน์โอ้ใหญ่มาก กว้างมากนะครับ สวนปฏิพัฒน์ เยอะ นะครับสวนป่า นี่อีก ชาฮกเกี้ยน เนี่ย อันนี้เยอะจริงนะครับ แล้วก็ใหญ่มาก อันนี้ กระเสียวนะครับป่ากระเสียวโอ้โหดู เยอะมากดูกระเสียว นู่นครับป่าใหญ่ๆ นี่จะใหญ่ที่สุดแล้วในสวนอ่ะแต่ละแต่ละที่เป็นป่านะครับ โอ้โหกระเสียวนี่ครับ ใบเหมือนมะขามเลย นะครับ นู่นเก่าๆแก่ๆนะครับ อือหือ อันนี้ก็อีกป่าหนึ่งนะครับป่าเพมหน้านะครับต้นนี้ ต้นนี้ก็กำลังรีดใบนะครับกำลังทำ ป่าใหญ่มาก อันนี้อีก ป่าเข็ม ก็คือเป็นเข็มหลายต้นนะครับเอามาทำ โอ้โหเนี่ยเข็มแดงนะครับนี่กำลังออกดอก ทำป่าได้หมดเลยนะครับไม้แต่ละชนิดดูสวยงาม อือหือ ป่าเข็ม นี่อีกป่าหนึ่ง ป่า เกล็ดปลาหมอนะครับ ป่าเกล็ดปลาหมอ นี่ก็ตัดเป็นชั้นสวยงามเหมือนกันนะครับ มองเห็น ชัดเจนมากนะครับ มีมิติ นะครับ สวยงาม ป่าใหญ่มากนะครับ นี่ป่าสุดท้าย ป่ามั่งคั่ง ป่ารากเดียว สวยงาม ต้นนี้นะครับ ที่สวนแมกไม้บอนไซนะครับ ขอนแก่นนะครับ ข้างสนามบินจับพิกัดว่าสวนแมกไม้บอนไซมาถึงเลยนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ